ก็เราต้องมาลุ้นเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังคำตอบกันดีกว่านะว่าผมเนี่ยจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ ยายของท่านเนี่ยให้มานะ แต่ว่ายายของท่านเนี่ย เสียไปแล้วนะพี่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้มา หาสาวลับแลอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ ผมเนี่ยก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะพี่ๆนะ ตอนนี้เนี่ยเป็น ช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับนะแต่ว่าแดดเนี่ยก็ยังร้อนอยู่เลยนะพี่ๆ แล้วก็ผมเนี่ย จากคลิปก่อนเนี่ยผมเนี่ยจะ ขอเข้าไปในเมืองนะครับพี่ๆ นะขอเข้าไปในเมืองลับแลนะ ก็ท่านบอกว่าท่านเนี่ยต้องไปขอพ่อแล้วก็ขอคนในเมืองก่อนนะครับนะว่าถ้าว่าคนในเมืองกับพ่อท่านเนี่ยจะ อนุญาตให้คนนอกเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับผมนะท่านบอกว่าต้องไปขอดูก่อนนะครับ นะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าถ้าผมจะแหกกฎเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ นะมันก็อาจจะเป็นอันตรายแก่ผมก็ได้นะ ถ้าผมจะเข้าไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อผมนะ ก็ท่านก็บอกว่าถ้าช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยก็มา หาเดี๋ยวถ้ามาแล้วเนี่ยก็เรียกท่านสามครั้งนะตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ในห้วยเลยนะพี่ๆนะเพราะผมก็รีบมาด้วยนะครับผม นะบางทีเนี่ยผมอาจจะไม่ได้นอนในเมืองนะพี่ๆนะ ผมก็เลยต้องรีบมานะโอเคครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรีบเข้าไปหาท่านเลยครับผม นี่เลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ก็ผมเนี่ยก็มาตามที่ท่านบอกเลยนะ ว่าท่านบอกว่าให้มาช่วง ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ได้นะ ก็ผมเนี่ยมาช่วงบ่ายนะเพราะว่าผมเนี่ยบางทีเนี่ย ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้นอนนะครับ นะ ผมแค่อยากจะไปดูว่ามีบ้านเมือง แล้วก็อยากจะเข้าไปดูการเป็นอยู่ของท่านนะครับนะของคนในเมืองนะพี่ๆก็ท่านบอกว่าถ้ามาเนี่ยให้เรียกนะ สามครั้งนะ น้อง เมือง น้อง ก็ผมเนี่ยเรียกสามครั้งนะ ท่านเนก้าเนเกไซเดอเยเกเอาเฮเน มเกอังเกยตีนางรุ่นคลอง ก็ผมบอกว่า ผมเนี่ยก็มาแล้วนะ ก็ ถ้าท่านได้ยินเสียงผมเนี่ยก็ ช่วยออกมาหน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยมาหา ผมเนี่ยมาหา เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะขอเข้าไปในเมืองนะ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึก ร้อนมากเลยนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่ง เล่นในน้ำก่อนนะ นั่งแช่ขาอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่า น้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะครับ นะน้ำเย็นนะพี่พี่ เอฟ ซี โอ้เย็นมาก เดี๋ยวผมก็จะนั่งแช่ขารอท่านนะพี่พี่ นะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะได้ยินเสียงที่ผมเรียกเมื่อกี้หรือเปล่านะ ก็ ผมเนี่ยไม่เคยเข้าไปเลยนะ ก็อยากจะลองเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าจะ ท่านเนี่ยจะขอพ่อกับ ขอคนในเมืองได้หรือเปล่านะ ก็ถ้าขอได้ก็ดีเลยนะพี่ๆนะผมเนี่ยจะได้แบบว่าเข้าไปนะครับ อยากจะดูการไปอยู่ของพวกท่านนะ ว่าท่านเนี่ยอยู่กันยังไงนะพี่ๆ นะแต่ว่า ถ้าผมเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะให้ถ่ายในเมืองหรือเปล่านะ แต่ว่าบางทีเนี่ยท่านอาจจะไม่ให้ถ่ายนะพี่ๆนะถ้าไม่ให้ถ่ายเนี่ยผมก็จะไม่ถ่ายนะครับ นะ ก็ ผมเนี่ยก็แค่แบบว่า ถ่ายให้พี่ๆดูตรงข้างนอกเดี๋ยวนะถ้าเข้าไปในเมืองแล้วเนี่ย ผมเนี่ยจะไม่ถ่ายให้พี่ๆได้ชมนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยท่านเนี่ยอาจจะไม่ให้ถ่ายนะครับ นะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็บางทีเนี่ยท่านอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับผม นะท่านอาจจะไม่ชอบให้เราแต่ว่าถ่าย นะขอแค่ผมเนี่ย ได้เข้าไปในเมืองผมก็ดีใจมากแล้วนะครับ นะก็เป็นครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอล้างหน้าสักนิดหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยเดินมา ก็ไกลมากเลยนะแล้วก็แดดเนี่ยร้อนด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยช่วงเวลา บ่ายโมงกว่าแล้วนะก็แดดเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะประมาณบ่ายสามแล้วนะบ่ายสามจะสี่โมงแล้วนะครับผม นะ แดดเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะพี่พี เอฟ ซี นะแต่ช่วงเวลาห้าโมงเนี่ยไม่แน่นะฝนเนี่ยอาจจะตกนะ เพราะว่าฝนเนี่ยตกทุกเย็นเลยนะครับผม นะเดี๋ยวขอล้างหน้าล้างตาหน่อยนะ โอ้น้ำเย็นแล้วก็ใสสะอาดมากเลยนะครับ นะ อืม โอ้ย น้ำเย็นสดชื่นเลยนะครับ หน้าล้างหน้าปุ๊บนี่คือแบบว่า รู้สึกแบบว่าเย็นขึ้นมาทันทีเลยนะ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม โอ้ย ก็แบบว่า มันเย็นมากเลยนะครับผม นะถ้าผมจะแพน แต่ว่าเปิดกล้องหลังมันก็แพนมาหาหน้าผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเจอหน้าผมหมดหรือเปล่านะ แต่แล้วผมก็จะถือกล้องหลังนะครับ นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแพนกล้องหน้าให้พี่ได้รับชมนะว่าน้ำเนี่ยมันเย็นแค่ไหนนะ ก็ จะล้างหน้าให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม แล้วก็ผมเนี่ยจะรอท่านด้วยนะ ไม่รู้ว่าท่านจะออกมาตอนไหนนะพี่ๆนะ ก็มารอลุ้นดูนะ โอเคนะพี่ เอฟ ซี ครับ นะ ก็ต้องบอกนะว่าน้ำเนี่ยเย็นมากๆเลยนะครับผม นะผมล้างหน้านี้ก็คือแบบว่าสดชื่นเลยนะครับ นะ น้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะพี่ๆ โอ้ย แต่ว่าน้ำเนี่ยโดนหน้าเราปุ๊บเนี่ยรู้สึกเย็นสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม นะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกเริ่มหายร้อนแล้วนะ แล้วผมเนี่ยก็จะไปนั่งรอที่เดิมนะพี่ๆ นะ นี่เลยนะครับผม ก็ผมอยากจะนั่งรอท่านนะ ไม่รู้ว่าท่านจะออกมาหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาขอให้ท่านเนี่ยออกมา ให้หน่อยนะ เพราะว่าผมก็อยากจะรู้ว่าท่านเนี่ย พ่อของท่านแล้วก็คนในเมืองเนี่ยจะให้เข้าไปหรือเปล่านะครับ นะ โอเคนะ เดี๋ยว ถ้าผมพูดเยอะเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ทำให้ผมเนี่ยคอแห้งนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เข้าไปในเมืองเลยนะครับผม นะ ไม่รู้ว่าท่านจะให้เข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอท่านก่อนนะครับ นะ พี่ เหมือนท่านเนี่ยจะ ออกมาแล้วนะ นู่นนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะแพนกล้องหลังให้พี่ได้รับชมกันเลยนะ นะพี่ เอฟ ซี ท่านเนี่ยออกมาแล้วนะครับผม นะ ก็เราต้องมาลุ้นเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม นะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่ๆนะ ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยจะเบื่อกันหรือเปล่านะถ้าเบื่อก็คอมเมนต์หน่อยนะว่า ผมเนี่ยตั้งกล้องที่เดิมเนี่ยพี่จะเบื่อกันหรือเปล่านะครับ นะถ้าเบื่อหรือว่าอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะผมจะได้แบบว่า หาที่ตั้งใหม่นะแต่ว่ามัน แบบว่าหาที่ยากนะครับพี่นะ ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อ่าผมก็เข้าใจนะตั้งกล้องที่เดิม อย่างเดียวเนี่ยมันก็ดูน่าเบื่อนะพี่ๆนะ ผมก็เข้าใจนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังคำตอบกันดีกว่านะว่าผมเนี่ยจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ นะ ถ้าเข้าไปได้เนี่ยก็ถือว่า ดีเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะ เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ มาบอกให้พี่ๆนะ มาเฉลยคำตอบให้พี่นะว่าผมเนี่ยจะเข้าไปได้หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยว ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเดี๋ยวผมจะไปถามท่านเลยนะครับผม นะ ก็ ผมเนี่ย ก็ได้เอา กระเป๋ามาด้วยนะ ผมเนี่ยได้นำกระเป๋ามาด้วยนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็มีแต่พวกขนมขนมเล็กน้อยนะ ก็มีไม่มากไม่มายนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะวางกระเป๋าถอดรองเท้าไว้แบบนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเข้าไปหาท่านก่อนนะครับ เออ เดินทาง อ๋อ ก็เข้าไปได้ใช่ไหม อ๋อ แต่แต่ว่าถ้าเดิน ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอะไรเป็นไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเอาโทรศัพท์ไปถ่ายอะไรก็ไม่ได้นะ ถ้าเป็นกล้องก็ ขออนุญาตถ่ายเลย อ๋อ ถ้าเราเข้ามาเรา อ๋อ อ๋อ นะ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยว ผมจะเข้าไปเอากระเป๋านะ โอเคนะพี่ เอฟ ซี ครับ นะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่า ท่านเนี่ยคุยอะไรกับผมนะ ก็ผมเนี่ยเดินเข้าไปถามท่านว่า ผมเนี่ยเข้าไปในเมืองได้ไหม ก็เข้าไปได้นะ ก็พอท่านบอกว่าเข้าไปได้ แต่ว่าผมก็ถามว่าถ้าจะไปนอนอะไรแบบเนี้ยได้ไหม ได้หรือเปล่า ก็ท่านบอกว่า พ่อของท่านกับคนในเมืองเนี่ยยังไม่ไว้ใจอะไรขนาดนี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ไว้ใจมากนะครับ นะ ยังไม่ค่อยไว้ใจผมสักเท่าไหร่นะพี่ๆ กลัวผมแบบว่าไปทำสิ่งไม่ดีในเมืองเอานะ ก็แต่ว่าผมก็ไม่ทำแบบนั้นนะครับ นะ แล้วก็ท่านเนี่ย ผมก็ถามว่าถ้าจะนำโทรศัพท์ กล้องเนี่ยเข้าไปถ่ายเนี่ยได้หรือเปล่า ท่านก็บอกว่า ไม่ได้นะครับผมนะ ท่านบอกว่าพ่อของท่านเนี่ยไม่ชอบให้ใครแบบว่า มา ถ่ายในเมืองอะไรประมาณนี้นะพี่ๆนะ ผมก็เข้าใจนะ ก็เราอย่าไปแบบว่า อะไรกับเขามากเกินไปนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยท่านอาจจะไม่ชอบ อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็ยังดีที่ท่านเนี่ยให้ผมเนี่ยเข้าไปในเมืองนะพี่ๆนะ ทีนี้ผมก็รู้สึก ดีใจมากแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ท่านบอกว่า ผมเนี่ยถามว่าถ้าจะเข้าไปในเมืองเนี่ย จะได้หรือเปล่า ต้องเข้าไปกับอะไร ก็ท่านบอกว่า ท่านเนี่ยถอดมาจากมือให้ผมเลยนะ คือสร้อยอันนี้นะพี่ๆนะ คือสร้อยอันนี้เลยนะครับผม นะ ท่านบอกว่าถ้าอยากจะเข้าไปเนี่ย ต้องใช้อันนี้นะ อันนี้เนี่ยเป็น ของ ของ ยายของท่านนะ ที่ยายของท่านเนี่ยให้มานะ แต่ว่ายายของท่านเนี่ย เสียไปแล้วนะพี่ๆนะนี่เลยนะ ก็ผมเนี่ยมาทุกรอบเนี่ยก็จะเจอท่านเนี่ยห้อยในมือตลอดนะ ก็ผมเนี่ยขออนุญาตมาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันแล้วนะ ก็ท่านบอกว่าถ้าจะเข้าไปได้เนี่ยต้องใช้อันนี้ ถ้าไม่มีเนี่ยไม่ได้ ก็ท่านบอกไว้ประมาณนี้นะพี่ๆแต่ว่าผมก็ถามว่าถ้ามีอันเดียวเนี่ย เรามีสองคนเนี่ยจะเข้าไปได้หรือเปล่า ท่านบอกว่าได้นะ แต่ว่าตัวเนี่ยต้องติดกันนะพี่ๆนะ โอเคนะ ก็ดีนะที่ผมเข้าไปได้ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ นำ ผมเนี่ยจะนำกระเป๋าเตรียมของเข้าไปเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปบอกท่านก่อนนะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเตรียมตัวเข้าไปในเมืองแล้วนะครับผม โอเคนะพี่ๆนี่ ท่านเนี่ยให้ผมใส่ไว้แล้วนะ พอท่านบอกว่าให้ผมใส่ไว้ให้ผมเก็บไว้นะพี่ๆนะ นี่เลยนะครับผม ท่านบอกว่าให้ผมเก็บไว้นะ ก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยจะเข้าไปแล้ว ผมเนี่ยจะตั้งกล้องทิ้งไว้แบบนี้นะครับ นะ ผมจะตั้งกล้องไว้แบบนี้นะท่านบอกเดี๋ยวท่าน จะเดินไปรอนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย ก็ได้เตรียมกระเป๋าแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปในเมืองกันเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมเนี่ย เราจะเข้าไปในเมืองแล้วนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับผมไป